คุยกับกูก่อนเถอะก่อนกูแบบก่อนกูเป็นลมเนี่ย
มาเร็ว
ค่ะ
ว่าที่ 4 เดือนเป็นยังไงบ้างครับ
เอาพัดลม
สวัสดีครับเป็น daddy แล้วนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ที่บางทีแบบผมไปที่ไหนเขาจะชอบแซวว่า daddy daddy ก็จะบอกว่าเป็น daddy จริง ๆ แล้วนะครับ
เขินไหมคะกับแบบนี้จริง ๆ แล้วตอนนี้
เอาจริง ๆ นะแบบ ถึงตอนนี้ก็ยังทำตัว ไม่ถูก100%
เออ
คือมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะ
ของอา
แล้วเราก็ไม่แล้วไม่ใช่ว่าแบบ ต้องมีเหรอ ไม่มีคือเราไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย ไม่เคยจินตนาการตั้งแต่เด็กไม่เคยคิดว่าหนึ่งว่าเราจะแต่งงาน แล้วก็สองไม่เคยคิดว่าจะมีลูกอยู่แล้ว แล้วก็ ไม่นานนี้ก็แต่งงาน แล้วตอนนี้ก็กำลังจะมีลูกก็เลยแบบ มันคงยังอยู่ในแบบโหมด ให้ทุกอย่างมันกำลังตกผลึกอยู่มั้ง
พอมันเกิดขึ้นแล้ว moment นะตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะพี่หน่อยขา
มันเหมือนที่เราคิดไว้ไหมคะว่ามันจะตื่นเต้นเบอร์ไหนยังไง
ภาพใด
คือ ผมว่าคนที่เขา ตั้งเป้าที่จะมีลูกเนี่ย คือ พอเขาต้องอยู่กับความรู้สึกว่ามันโอเคไหมมันจะติดไหมมันแบบ มันจะสำเร็จไหมเนี่ยผมเข้าใจได้ว่าพอมันไปถึงจุดที่เขารู้ว่าแบบทุกอย่างโอเคเนี่ย มันจะเป็นจุดที่แบบมันเป็น milestone ในชีวิตของเขา ผมยอมรับเลยทั้งผมกับภรรยายังมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยเรื่องนี้จริงเหรอวะเฮ้ย
ๆอืม
มันฝันเหรอ
แล้วยังไงต่ออะไรเงี้ย
เออ
แล้วเราก็ เรียกว่าอะไรคือ เราก็พยายามหาข้อมูลไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็แบบ เฮ้ยในช่วงเวลานี้ควรจะต้องทำยังไงช่วงเวลานี้ต้องทำยังไงเราต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วเราก็โชคดีแบบทุกอย่างแบบ ผ่านไปได้แบบ ไม่มี issue อะไรเลยไอ้เรื่องแบบพวก แพ้ท้องเรื่อง ฮอร์โมนเรื่องโอ้โหตอนแรกผมกลัวมากเลยนะว่าจะแบบเจอแบบ คุณภรรยาเขาจะแปลงร่างเป็นแบบ เป็นปีศาจช่วงนั้นอะไรเงี้ย
หรือว่ายังไม่ถึง
ไม่ถึงช่วง
ช่วงที่
อย่าพูดสิ
เอา
ตอนนี้มาดีมากเลย
เออ
ถึงขั้นผมยังทักเขาเลยว่าแบบ
มูดดี
เชื่อไหมว่านี่คือแบบนี่คือคุณในสภาพที่แบบ
กำลังจะมีน้อง
จิต แล้วก็อารมณ์ที่ดีที่สุดที่เคยเจอตั้งแต่คบกันมาอะไรเงี้ย แปลกมากแปลกจริงๆอะไรเงี้ย
ซึ่งก็ดีกับเรา
ซึ่งมันก็จริงเรื่องของ ออร่าเป็นความแม่หรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นเรื่องจริงอะไรฮะ
แล้วความเป็นความพ่อของเราเราเป็นไงบ้าง
ตอนนี้มัน
มันมีแพ้ท้องแทนเมียไหมครับ
นี่ก็แปลกไม่เคยได้ยินศัพท์นี้มาก่อน
เออ
แต่เห็นเขาแบบมีวันหนึ่งแบบ อยู่ดีๆก็เดินข้ามอะไรสักอย่างนะเหมือนเดินข้ามเพื่อให้แพ้ท้องแทนหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
ใช้มีทริคมีอะไรของเขา
มีทริคอะไรเงี้ยแล้วแบบเธอทำอะไรอยู่เขาบอกว่า เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้
เธอจะแพ้ท้องแทน
สามีจะแพ้ท้องแทน มีช่วงที่แบบก็อึนๆมึนๆงงๆนอนทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ย ทุกคนก็มาบอกว่าเนี่ยแพ้ท้องแทนอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันคือไม่รู้อะคือในมุมผมก็ว่าแบบ
นอนน้อย
ผมคงมีแบบใช่คงเป็นแบบกังวลเอ้ยกังวล
พักผ่อนน้อย
ลึกๆแล้วก็แบบนอนน้อยพักผ่อนน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
หรือว่าอยากกินอะไรแปลกบ้างไหม
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้น
เป็นอย่างนั้นมานานไหมคะเป็นอย่างนั้นมานานไหม
ฮะ ก็แค่ช่วงแรกๆก็มีแบบ ในครอบครัวเขาก็แซวกันเองแต่ว่าในความเป็นจริงผมก็ไม่รู้หรอกก็มันก็ ในมุมผมก็เป็นพวก สายแบบ logic แบบวิทยาศาสตร์ผมก็แบบไม่เราแค่กังวลนะเราคิดเยอะแล้วก็เรานอนไม่หลับมันก็เลยแบบเหนื่อยๆอย่างนี้
วิทยาศาสตร์
อ่ะแล้วที่เราทำแก้ทำเคสไปนั่นมันได้ผลไหมหรือว่า
ไม่เขาเป็นคนทำเราอะแค่นอนอยู่เฉยๆแล้วเฮ้ยคืออะไรวะเขาก็บอกว่าได้ยินมาอย่างนี้แล้วแบบฮะ
เขาทำใส่เรา
ซึ่งมันก็เป็นจริงนะพิสูจน์วันนี้
เหรอ ก็มีช่วงแรกที่แบบก็นิดหน่อยก็ยอมรับ
อย่าง4 เดือนนี่คือมันเป็นกระบวนการที่หมอหรือกระบวนการของเราเอง
ตัดธรรมชาติหรือว่าวิทยาศาสตร์
อันนี้ทำ IVF ครับ
อ๋อ
ทำ IVF อันนี้บอกตรงๆเลยฮะว่า คือจริงๆก็ด้วยเหตุ อันนี้คือมันก็เป็น detail ของทั้งสองฝ่ายผมก็ขออนุญาตแล้วกันเพราะว่า มัน หมอเขาก็บอกมาว่าถ้าให้เล่าตรงๆเขาก็บอกว่าก็ได้คือถ้าอยู่จะธรรมชาติมันก็จะยากกว่าคนอื่นนะเขาทำได้เขาเพราะเราไปตรวจทั้งสองฝั่งใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็บอกว่า อ่ะอยากลองดูก่อนไหมแต่ว่าพอผ่านจุดนั้นอ่ะหมอเขาบอกว่าด้วยวัยทั้งคู่ ถ้าอยากจะลองจริงๆเขาบอกว่าเขาขอแนะนำอย่างนี้ไปเลย
อ๋อ
ซึ่งพอเขาแนะนำมาอย่างนี้ผมก็ โอเคก็เป็นเหมือนแบบดีลระหว่างเราสองคนอะว่าแบบโอเคเราจะให้เวลามันเท่านี้ แต่มันกลับกลายเป็นว่า จากที่เราเข้าใจนะว่ามันไม่น่าจะติดได้ง่ายคือทุกอย่างที่เราทำขบวนการนี่คือแบบ คือผ่านแล้วแบบ
ครั้งเดียว
แล้วก็ดีจนขั้นแบบหมอเขาบอกว่าแบบเฮ้ยครูพวกคุณนี่คือแบบ เป็นคู่ miracle เหมือนกันนะแบบ
เอาเดียวก็
เก็บไข่ก็ perfect เก็บไข่ก็ perfect ตอนใส่ ก็ไม่เก็บไข่กลับมาได้ครบตอนใส่ก็ ทุกอย่างก็ดีเช็คโครโมโซมซึ่งปกติมันจะต้องหายไปครึ่งหนึ่ง
อืม
ก็กลับมาครบ มีครบทุกอย่างผู้หญิงผู้ชายแฝดแบบมีแบบหมอ
ก็คือสามารถเลือกได้เลย
คือหมอเขา ถึงขั้นว่าแบบเราอยู่ใน เขาบอกว่า เปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่ได้ผลอย่างนี้ก็ แปลกใจเพราะตอนแรกเรา ก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกที่เราทำมาทางนี้เรารู้สึกว่าอ่ะเรามีเวลาอยู่ประมาณปีครึ่งที่เราคุยกันไว้ว่าถ้ามันหลุดปีครึ่งนี้เราอาจจะ
ไม่ม
ไม่มีก็ได้
ี
เราก็เลยคิดกันว่าแบบ อ่ะเดี๋ยวพอเราเริ่มไปเนี่ย เรา จากที่เราฟังจากคนอื่นๆนะจากเพื่อนผมหลายคนก็ทำใช่ไหมสมัยนี้ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องปกติ เขาก็บอกว่าครั้งที่3ครั้งที่4บางคนก็แบบครั้งที่10กว่าจะติด อันนี้คือเราใส่ครั้งแรกติดเลย
ครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวติดแล้วก็ที่ผมบอกว่าไม่มี
ปัญหาอะไรเลย
ปัญหาอะไรเลยทุกอย่าง smooth ซึ่ง แปลกพอเรากลับไปถามหมอเขาบอกว่าต้องไปขอบคุณพระแล้วล่ะ
ทราบ
ฝั่งนู้นเขาแบบ
ตอนนี้เตรียมตัวเตรียม
เขามูเหรอ
ของเขาแบบ
แสดงว่าเขาก็ต้องมีคนมา
เขามีทุกอย่าง ฝั่งนู้น back สายมูเขาแบบแข็งแรงมาก
จะเป็นเพราะใช่ข้อดีก็ได้นะคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ฮะ อาจจะเป็นใครจะไปรู้
อย่างนี้ห้องลูกที่เตรียมไว้
เฮ้ยคนนี้ผมเอาตามนี้ดีกว่า เหตุผลนี้แหละ
อย่างนี้ห้องลูกที่เตรียมไว้เราสามารถระบุเพศได้แล้วใช่ไหมครับห้องลูกที่เราเตรียมไว้อะ
แน่นี่แอบถามเนี่ยเราอะร้ายนะเราเนี่ย
ก็เราบอกทำโล่งๆไว้ก่อนไงเนี่ยเราระบุเพศได้แล้วไง
เพราะมันสามารถเลือกได้
ฮะ
มันสามารถเลือกได้
มันไม่ ได้ขนาดนั้น มันไม่ได้ขนาดนั้นคือตามหลักการเนี่ยมันเป็นเรื่องเกรด
อ่า
เขาจะดูเกรดว่า แบบตัวอ่อนแบบมัน healthy แค่ไหนอยู่ในเกรดไหนอะไรเงี้ยไม่ได้ถึงขั้นเลือกได้
อ่า
ทราบแล้วหรือว่าจะให้หรือว่ารอ
ตอนนี้ยังไม่ทราบ
หรือว่าต้องรอเซอร์ไพรส์
ลุ้น
4 เดือนทราบน่า
อีก
อ๋อนี่บอกไม่ได้อยู่แล้ว
จะทราบ
อ๋อ รอลุ้นรอลุ้น
เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
แล้วมันโดนใจเราไหมครับ
อ่า
ดีครับกับภรรยาโดนใจไหม
อ่า ตรงใจตรงกันไหม
เอาจริงๆนะคือ พูดยังไงให้มันไม่หลุดวะเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ขอคิดวิธีคิด ที่มันวิธีพูดอ่ะ
เพศลูกที่อยากได้สองคนนี้ตรงกันไหม
คือเอางี้ คือหลายคนในครอบครัวคิดว่าผมต้องการอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเขาตีความกันอย่างนั้น แล้วก็ เขาก็ตีความว่าคุณแม่ต้องการอย่างหนึ่ง แต่พอได้ผลมาเนี่ยผมก็บอกทุกคนผมก็ยืนยันกับทุกคนว่าแบบผมไม่มาย
อืม
ผมแบบ จะผู้หญิงผู้ชายผมไม่มายเลยผมแบบเอาจริงๆผมขอแค่แบบขอให้เป็นเด็กที่แบบสมบูรณ์ healthy ผมแค่นั้นผมแบบ happy ก็เลยตอนนี้ สิ่งหลัก ที่ผม ดีใจที่สุดก็คือเราไม่มีอุปสรรคอะไรตอนนี้คือตอนนี้ทุกอย่างมาดีมากก็ขอให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะ
ซึ่งผลก็คือตรงกันพี่ต่อยกับพี่นัทก็คือตรงกันกับเพศที่อยาก ใช่ไหม
ก็ว่าได้ก็ว่าได้ก็ว่าได้คือผมไม่ได้ concern เรื่องเพศขนาดนั้นเอาจริงๆนะ
อย่างถามจริงเราเห่อแค่ไหนในวันนี้ที่เราได้เป็นว่าที่คุณพ่อแล้วความเห่อ
เอาจริงๆนะมันก็กลับไปที่เราบอกตอนแรก มันยังตกผลึกอยู่อะ
อืม
คือเรา
ยังไม่ตก
ไม่ใช่ตกยังไม่ใช่ตกใจนะแบบผมรู้
ยังไม่ได้ตกผลึกเรื่องความคิดอย่างนั้นเหรอเป็นไง
ว่าจะรู้สึกแบบความดีใจแบบไหนคือไอ้ดีใจอะมันดีใจอยู่แล้วแต่ว่า คือตอนนี้ผมช่วยตัวเองไม่ได้ที่ ผมเป็นคนแบบกลับไปเรื่องแบบเป็น logical person ใช่ไหมเป็นมนุษย์ logic อะ ผมก็คิดไปอย่างอื่นแล้ว
อืม
อ่ะคลอดแล้วต้องยังไงต้องเตรียมบ้านยังไงต้องเตรียมอย่างนี้แล้วเรื่องเรียนนั่นนี่จะให้เขาใช้ชีวิตยังไง คือไปคิดในเชิงนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย
คือเตรียมตัวการเป็นคุณพ่อมากกว่า
ซึ่งผมว่าผมคงแบบ วันที่คลอดอะ ความนิ่งอันเนี้ย เลย ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้นานแค่ไหนเพราะว่าผมรู้มันจ่ออยู่แบบตรงนึกออกปะอะไรที่มันอยู่ที่คอหอยแล้วมันแบบมันตื้นตันอ่ะ
มันใกล้ร้อนแล้ว
เนี่ยพูดแล้วก็เริ่มคิดแล้วเนี่ย คือมันเหมือนมันพร้อมที่จะออกมาเป็นแบบความรู้สึกที่มันท่วมตัวแต่ว่า มันเหมือนสมองเราแบบดึงเรากลับมาไม่จ่อยมึงต้องคิดอันนี้ก่อนต้องเตรียมอันนี้ก่อนต้องทำอย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้ต้องแบบคิดให้มันครบถ้วนคิดให้มันละเอียด
แรง
แล้วเดี๋ยวพอถึงวันนั้นที่แบบเราจะแบบ
เดี๋ยว
ระเบิดความสุขนั้นออกมาเดี๋ยวมันเกิดขึ้นเองเพราะเรารู้สึกว่า ผมไม่มองในแง่ว่าแบบ คือนี่คือลูกของเราเขาต้องอยู่กับเราทั้งชีวิตมันไม่ใช่ commitment แค่ช่วงเวลานี้มันคือ commitment ที่มันทั้งชีวิตของเรา เด็กคนนี้จะอยู่ในชีวิตของเรา แบบ จนแบบ เราไม่อยู่อะนึกออกป่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ แทนที่จะมาเอาความรู้สึกของตัวเองเนี่ยหรือจะมาแบบมา celebrate เพื่อตัวเองเนี่ยเรานึกถึงตรงนี้ก่อนดีกว่าทำไงให้ดีที่สุดสำหรับไอ้
เตรียมพร้อมแม่เขา
เด็กคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาในโลกอะไรเงี้ย มันก็เลยโฟกัสไปอยู่นั่นหมดอันนี้ยอมรับเลย
แต่ว่าเราก็ดูโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว
ก็ไม่อยากจะบอกว่าตอนแต่งหน้าวันนี้ยังพิมพ์อีเมลไปที่โรงเรียนอยู่เลย
จองแล้ว จองแล้ว
เริ่มแล้ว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 เริ่มมีเถียงกันกับ
พร้อมรับงาน
ภรรยาแล้วภรรยาเริ่มแบบ จะเอาไงจะเอาไงอะไรเงี้ย เราก็เริ่มแบบเฮ้ยฉันต้องแบบ <laughs> ต้องจัดการนะต้องจัดการนะก็ นั่นแหละฮะก็ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นครับอ๋อ happy happy อยู่แล้วขอบคุณมากครับ
ด้วยค่ะยินดีด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่นาพี่ใดอีกเรื่องเราจะมีกี่คนในเมื่อทุกอย่างมันสมบูรณ์หมดทุกอย่างทั้งไข่ทั้งนู่นนี่นั่น